ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ฟิสิกส์สนุก
สำหรับหัวข้อที่อาจารย์ตั้งมาในวันนี้ อาจารย์ตั้งชื่อตอนว่าขนไก่ต้านอากาศ คราวนี้พอพวกเราได้ยินชื่อแล้วพวกเราคิดถึงอะไรกันบ้างครับ เอาไอดีวันนี้มาแรงมา
หนูว่าเปิดพัดลมหรือเปล่าคะแล้วก็เอาขนไก่มาจ่อค่ะแล้วมันก็จะอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนหรือเปล่าคะ
โอ้เอางั้นเลยใช่ไหมโอ้โหแบบลอยได้งั้นลอยได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พิงยางว่าไงจ๊ะ
ไก่ทอดบินได้ครับ
<laughs> สุดยอดไปเลยครับน้องผิงหยาง โยนเข้าเรื่องกินได้ทุกครั้งเลยนะครับ
ออกัสจ๋า
ตอนเราโยนลูกขนไก่มันก็จะต้านลมออกไป
อ๋อโอเคทุกคนมีแนวคิดที่ใกล้เคียงมีคำว่าต้านมีเรื่องของขนไก่แต่สิ่งที่วันนี้อาจารย์จะพาพวกเรามาศึกษาเพิ่มเติมคือ นี่ลูกขนไก่พวกเราเห็นลูกขนไก่แล้วนึกถึงอะไร
อ๋อลูกกไก่
ตีแบดค่ะ
ตีแบด
ตีแบดแน่นอนพวกเราตีแบดกันเป็นเปล่า
ไม่เป็นครับ
เอาแหละแต่ก่อนใครไม่เป็น
ผมครับ
เอาขอโทษนึกว่าตีกันเป็นหมดโอเคแต่อย่างไรก็ดีเป็นไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตีแบดเราจะมาเรียนรู้ฟิสิกส์ที่เป็นพื้นฐานของลูกขนไก่กับแบดมินตันกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มทำการทดลองกันดีกว่า สำหรับการทดลองแรกง่ายมากเลยอาจารย์มีอุปกรณ์ง่ายๆอยู่2ชิ้น ชิ้นหนึ่งนี่เป็นถาดไม้ธรรมดาเลยเนาะและอีกชิ้นหนึ่งเป็นกระดาษกระดาษเบาๆคราวนี้อาจารย์จะถามพวกเราง่ายๆพวกเราน่าจะเดาได้ถ้าอาจารย์ทิ้งของให้2ชิ้นนี้ตกลงสู่พื้นคิดว่าชิ้นไหนจะตกถึงพื้นก่อน
น้องๆคิดว่าของชิ้นไหนน่าจะตกถึงพื้นก่อนกัน
อันนี้ค่ะ
ชิ้นนู้นครับ
เพราะว่า
โอ้หนักด้วยโอ้โอเคหนัก
มันหนักแล้วมันไม่ต้านอากาศ
ใช่น้ำหนักมันมากกว่ามันก็เลยต้านอากาศ
เพราะ พี่หยางคิดว่า
แต่ อันนี้มันกระดาษมันเบากว่าแล้วก็คือว่ามันมีอากาศอยู่มันก็เหมือนกับดันให้มันช้าลง
นี่
แหมตอบได้มีหลักการมากเลยนะครับน้องผิงหยาง
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันดู ซึ่งทุกคนมีแนวคิดที่ใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันเนาะพร้อมนะ นับถอยหลังให้อาจารย์หน่อย
1 3 2 1บู
โอ้ ที่ทุกคนเห็นกันแล้วก็คือถาดไม้ตกถึงพื้นก่อนเนาะ
ค่ะ
จริงๆแล้วที่เมื่อสักครู่นี้ผิงหยางเกริ่นมานิดนึงอ่ะถูกต้องเพราะทุกคนบอกว่าแรงต้านอากาศมันทำให้กระดาษเนี่ยมันตกช้าถูกไหมถามใหม่ ถ้าอย่างนั้นถ้าอาจารย์สามารถกำจัดผลของแรงต้านอากาศไปได้ ถ้าอาจารย์อยากจะให้กระดาษกับกล่องไม้นี้ตกไปพร้อมๆกันอาจารย์ควรจะทำยังไง
เอ๊ะ ถ้าให้ของทั้งสองอย่างตกถึงพื้นพร้อมๆกันเราต้องทำยังไงกันนะ
หนูรู้แล้วค่ะก็คือว่า
ครับผม
ต้องทำยังไงก็ได้ให้อันเนี้ยมันเบาขึ้น
มันเบาขึ้น ออกัสจ๋า
ทำให้นี้หนักขึ้น
ทำให้นี่หนักขึ้นเอาล่ะแต่สิ่งที่อาจารย์จะทำง่ายๆเลยเพราะตอนนี้อาจารย์มีอุปกรณ์อยู่แค่2ชิ้นนี้เนาะอาจารย์จะทำงี้ อาจารย์จะเอากระดาษ แทรกไว้ที่ด้านหลังกล่องไม้ คำถามคิดว่ามันจะตกพร้อมกันไหม
อยู่แล้วค่ะ
ไม่น่านะคะเพราะว่ากระดาษมันก็ไม่ได้ตก
ไม่มันจะลอยขึ้นไปเลย
โอ้มีลอยขึ้นด้วย
เอาละสิครับ แก๊งตัวจิ๋วเริ่มคิดไม่เหมือนกันแล้ว เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง
เรามาทำการทดลองพร้อมๆกันเลยนับถอยหลังให้อาจารย์หน่อย
3 2 1
ทำไมคราวนี้กระดาษถึงตกพร้อมๆกับไม้ล่ะ
เพราะว่ามันอยู่ตรงไม้พอดี
มันเพราะมันอยู่ข้างในไม้
แล้วทำไมการที่มันไปอยู่ด้านหลังของไม้ทำให้มันตกพร้อมๆกับไม้แล้วอ่ะ
เพราะมันกลายเป็นไม้เพราะมันกลายเป็นไม้
น้องผิงหยางก็ช่างจินตนาการนะครับเนี่ย เล่นเอาอาจารย์วิทูลมึนไปเลย
จริงๆแล้วเรารู้ว่าการที่กระดาษมันตอนแรกเนี่ยตกช้าเพราะแรงต้านอากาศเนี่ยชะลอการเคลื่อนที่ของกระดาษคราวนี้พออาจารย์เอาไม้เนี่ยมาบังเอาไว้
อ๋อแสดงว่าแรงต้านอากาศก็ไม่ดันใช่ไหม
ก็เลยไม่ส่งผลกระทบกับแผ่นกระดาษมากเท่าตอนที่กระดาษอยู่ตัวด้วยตัวมันเองอีกต่อไป
ลืมคิดไปเลย
กระดาษเลยไม่รู้สึกถึงแรงต้านอากาศเหมือนตอนแรกมันก็เลยตกสู่พื้น
เมื่อกี้ลืมคิดแล้วก็มองข้ามมันไปเลย
น่าเห็นไหมอาจารย์ถามอีกอันนึงนะเพื่อเป็นการทบทวนความทรงจำของเราอาจารย์ถามว่าของที่หนักกับของที่เบาตกถึงพื้นพร้อมกันไหม
ไม่ครับ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ถ้าในกรณีถ้าเราไม่คำนึงถึงแรงต้านอากาศล่ะ
ก็อาจจะพร้อมกัน
ภายใต้แรงโน้มถ่วงโลกถ้าเราไม่คำนึงถึงแรงต้านอากาศวัตถุไม่ว่าจะมีขนาดเล็กใหญ่น้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อยจะตกลงสู่พื้นพร้อมๆกันครับ
เอาล่ะเพื่อที่จะให้พวกเราเข้าใจหลักการของการเคลื่อนที่แล้วก็เรื่องของการตกและภายใต้แรงต้านอากาศกันเพิ่มเติมเดี๋ยวเราออกไปทำการทดลองเพิ่มเติมกันข้างนอกเนาะโอเคงั้นไปกันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับซึ่งเป็นที่ที่นักแบดทีมชาติเนี่ยเก็บตัวแล้วก็ซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งขัน สิ่งที่เราสังเกตและอาจารย์จะพาพวกเรามาดูวันนี้ก็คือสังเกตแน่นอนเราต้องมีลูกแบด ซึ่งลูกแบดเนี่ยเราก็ทำมาจากขนไก่เนาะพวกเราเดากันซิว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับลูกขนไก่ในวิชาฟิสิกส์ของพวกเรานึกถึงอะไรดี
น้องๆทางบ้านพอจะเดากันได้ไหมครับว่า ลูกขนไก่จะเกี่ยวข้องอย่างไรกับหลักฟิสิกส์
มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับตอนของเราเนาะ
แรงต้านอากาศ
<laughs> ถูกต้องมันต้องเกี่ยวข้องกับแรงต้านอากาศอยู่แล้ว เพราะเรากำลังคุยกันอยู่ในเรื่องของแรงต้านอากาศนะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูให้ลึกซึ้งกันอีกนิดนึงว่าผลของแรงต้านอากาศที่มีต่อไอ้เจ้าการเคลื่อนที่ของลูกขนไก่เนี่ยมันมีลักษณะเป็นเช่นไรนั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นเรามา warm กันก่อนดีไหม เดี๋ยวเรามาตีแบดกันสักนิดนึงดูฝีมือแต่ละคนซิเป็นยังไง
ขอเป็นกรรมการ
รีบออกตัวสักขนาดนี้ท่าทางน้องผิงหยางจะสู้ไม่ไหว
อาจารย์ว่าพอแล้วดีกว่ามาคงจะไปไม่ค่อยรอดนะครับถ้าดูพวกเรามานั่งตีกันเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเชิญ professional ดีกว่า
แล้วพี่ผิงหยางหายไปไหนอะคะ
ยังอยู่ตรงนู้น <laughs> โอเคเดี๋ยวอาจารย์ขอเชิญ professional ที่จะมาช่วยให้เราสามารถเห็นการตีที่ถูกต้องมากกว่านี้นะครับขอเชิญพี่ครีมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ เอาผิงหยางมาด้วยเร็วมาให้ไวให้ไว
เอาให้ไวให้ไวครับผิงหยาง ทุกคนกำลังรอผิงหยางอยู่
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับมีการต้องไปแข่งขันอะไรยังไงบ้าง
ค่ะตอนนี้ก็คือเก็บตัวฝึกซ้อมค่ะเพื่อที่จะรอแข่งแมตช์เดนมาร์กโอเพ่นค่ะ
เล่นแบดมินตันมานานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้คิมเองเล่นแบดมินตันมาตั้งแต่อายุ7 ขวบค่ะ
7 ขวบโอเค สิ่งที่บังเอิญเมื่อสักครู่เราเล่นกันเองนี่สภาพไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่แต่วันนี้ที่อยากจะเชิญน้องครีมเนี่ยมาช่วยแสดงให้กับน้องๆและก็น้องๆทางบ้านได้เห็นก็คืออยากจะเห็นลักษณะทั้งการตีด้วยแล้วก็อยากจะดูลักษณะการเคลื่อนที่ของไอ้เจ้าลูกแบดด้วยซึ่งมันเป็นลูกขนไก่เนี่ยคือเราก็เลยอยากจะ
อืม
ทำการสังเกตสักนิดหนึ่งว่ามันมีแนวการเคลื่อนที่ต่างๆเนี่ย
ก่อนอื่นเริ่มต้นจาก basic ของการตีแบดก็คือจะมีลูกต่างๆลูกประเภทต่างๆมีลูกเซฟลูกเซฟก็คือลูกที่เราตีโด่งจากท้ายคอร์ต
ครับ
สองฝั่ง
อ๋อ ครับผม
ไปหากันแล้วก็ลูกตบก็จะเป็นลูกที่ลอยมาโด่งๆแล้วเราตีให้ลูกมันวิถีกดลงแล้วก็ไปลงฝั่งตรงข้ามลูกงัด
ครับ อืม อืม
ลูกงัดก็คือลูกที่มันอยู่ข้างล่างแล้วเราช้อนลูกขึ้นไปให้โด่งๆไปท้ายคอร์ตอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ลูกหยอดค่ะก็คือการตีลูกจากข้างหน้าเน็ตให้ข้ามไปอีกฝั่งหน้าเน็ตอีกด้านหนึ่งค่ะอันนี้ก็คือเป็น
โอ้ครับ อืม
ลูกเบื้องต้นที่เราทุกคนก็น่าจะรู้จักกัน
ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถึงเวลาตีจริงๆแล้วจะมีลักษณะเป็นเช่นไรกันเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ นี่พวกเราทุกคนสังเกตวิถีของลูกด้วยนะนี่ โอ้โห โอ้โห นี่อันนี้หยอดนี่ โอ้โห พี่ครีมครับบังเอิญว่าเราอยากจะเห็นแนวการเคลื่อนที่ของลูกขนไก่แบบเต็มๆสักหนึ่งที พี่ครีมลองรบกวนเป็นลูกเสิร์ฟได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ที่เป็นแบบย้อยๆแล้วมันไปตกข้างหลังอะไรเหมือนที่เวลาเห็นเขาเสิร์ฟกันโอเคครับขอเชิญพี่ครีมครับผม
โอเคค่ะ ได้ โอเคค่ะ
พวกเราสังเกต โอ้โห นี่ โอ้โห เราสังเกตวิธีลูก โอ้โหดูเรียงกันจริง เอาละครับพี่ครีมเพื่อให้น้องๆทางบ้านและก็พวกเราได้เห็นความแตกต่างของวิถีของถ้าเกิดมันไม่ใช่ลูกขนไก่ ไม่ทราบว่าพี่ครีมพอจะตีเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวอาจารย์จะขอให้ใช้ลูกปิงปองแทนได้ไหม <laughs> พวกเราโอเคไหม ไม่เคยเหมือนกันโอเค
ตีแบตใช้ลูกปิงปอง
แต่อาจารย์อยากจะให้พวกเราดูใช่ว่าลูกปิงปองมันจะเกิดอะไรขึ้นเทียบกับลูกขนไก่เมื่อสักครู่ไม่รู้เลยลองดูนะโอเค
คราวนี้เรามาทดลองกันดูว่าถ้าเปลี่ยนเป็นลูกปิงปองวิธีการเคลื่อนที่จะเหมือนหรือแตกต่างกับลูกขนไก่ยังไงไปดูกันเลย
เอาละครับ <laughs> เอาล่ะพวกเราเมื่อสักครู่เห็นพี่ครีมตีแล้วเป็นไงบ้าง
ยอด
เร็วเพียบกับพวกเราแล้วเป็นไงบ้าง มองไม่ทันเลยนะมองไม่ทันเลยโอ้โหสุดยอดมากๆช่วยเล่าประสบการณ์นิดนึงว่าเป็นไงมาความรู้สึกมันแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรครับระหว่างถ้าเป็นลูกปิงปองธรรมดากับไอ้เจ้าลูกขนไก่เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะก็ปกติลูกขนไก่ที่ตีอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะก็ง่ายต่อการบังคับมากกว่าก็คือถ้าเราบิดเปิดหน้าไม้เท่านี้มันก็จะไปตามหน้าไม้ที่เราเปิดไปแต่ว่าสำหรับลูกปิงปองแล้วก็คือเหมือนอาจจะด้วย
อืมครับผม ครับ
ลูกมันเบาด้วยอะค่ะเวลาเราตีไปปุ๊บแล้วลูกมันจะไซส์ออกไปด้านข้างจะควบคุมทิศทางไม่ค่อยได้ค่ะ
อืมครับ อ๋อโอเค แล้วธรรมดาแล้วเนี่ยสำหรับลูกขนไก่เองเนี่ยไอลักษณะวิถีของมันนี่มันมีรูปร่างลักษณะเป็นเช่นไรครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับว่ามันจะไม่เหมือนลูกปิงปองเลยเนาะคือลูกปิงปองเหมือนมันไปแล้วมันก็ลอยไปเลยแต่ว่าลักษณะของลูกขนไก่มันเหมือนมันจะมีลักษณะโค้งที่แปลกๆไม่ทราบว่ามันพอจะมีรูปร่างอะไรเป็นพิเศษที่พี่กรีมพอจะสังเกตได้ไหมครับ
ใช่ ก็คือเหมือนพอเริ่มจากเราก็คือเหมือนมันจะเชิดสูงขึ้นไปแล้วแบบพอจุดสูงสุดปุ๊บก็จะตกลงสู่พื้นใช่
ครับ ตกลงมา และนั่นแหละก็คือสิ่งที่พวกเราอยากจะสังเกตให้เห็นก็คือมันจะมีลักษณะของความแตกต่างเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากแรงต้านอากาศนั่นเองและนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะให้พี่ครีมแสดงให้น้องๆและก็น้องๆทางบ้านได้เห็นนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ครีมมากๆนะครับก็พวกเราขอบคุณพี่ครีมกันขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมครับแต่แน่นอนครับสิ่งที่เราจะไปศึกษากันเพิ่มเติมอีกก็คือเรื่องของแรงต้านอากาศที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันต่อไปเลยครับ พวกเรานั่งพักกันอยู่ในนี้นะ <laughs> เอาล่ะแต่เมื่อสักครู่เห็นพี่ครีมเขาตีแล้วพวกเราสังเกตใช่ไหมว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างลูกขนไก่กับลูกปิงปอง ผลของความแตกต่างนั้นมันเกิดมาจากการที่ แรงต้านอากาศเนี่ยมันกระทำกับลูกขนไก่มากกว่าที่มันกระทำกับลูกปิงปองนั่นเอง คราวนี้เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นความแตกต่างแล้วก็ให้เห็นผลของแรงต้านอากาศได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวอาจารย์จะทำการทดลองง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะเอา2อันนี้มาเปรียบเทียบกันโดยอาจารย์จะไปทิ้งมันลงมาและดูซิว่า อันไหนมันจะตกถึงพื้นก่อนกัน
น้องๆทางบ้านลองทายดูสิครับว่า ระหว่างลูกขนไก่กับลูกปิงปอง อะไรจะตกถึงพื้นก่อนกัน
เอาละครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอาจารย์จะเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะเป็นอุปกรณ์การกีฬาเหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์เอาลูกเทนนิสมาเทียบกันด้วยพวกเราพอจะเดาได้ไหมว่าอันไหนน่าจะถึงพื้นอันแรกอันไหนน่าจะถึงพื้นอันสุดท้าย
แล้วก็ตามด้วยขนไก่แล้วก็ลูกปิงปอง
ลูกปิงปองสุดท้ายเลยโอเคเพราะฉะนั้นเพื่อให้การเปรียบเทียบนั้นเป็นไปอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวอาจารย์จะทำทีละคู่ โดยอาจารย์จะไปทิ้งมาจากตำแหน่งด้านบนเดี๋ยวอาจารย์ปีนขึ้นไป เอาละครับเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มต้นจาก2สิ่งแรกก่อนที่เราทำการทดลองไปแล้วเมื่อสักครู่เอาลูกปิงปองกับขนไก่ก่อน
อาจารย์ค่ะ
จ้ามาเอาละนะถ้าคู่นี้ใครจะถึงพื้นก่อนกันนะ ลูกขนไก่ โอเคนะอ่ะมาดูกันมา นะ1 2 3
ลูกปิงปองตกก่อน
ถูกต้อง โอเคผ่านไปแล้วอันที่1มาคู่ต่อไปอ่ะงั้นลูกขนไก่กับลูกเทนนิสบ้างเอาแล้วนะคิดว่าไหนถึงก่อน
หนูว่าลูกเทนนิส
เทนนิสถึงก่อนออกัสว่าไงขนไก่เอาแล้วนะทุกคนดูสังเกตเหมือนเดิมนะมันจะยากนิดนึง พร้อม1 2 3
เทนนิส
เทนนิส
<laughs> สุดท้ายมาคู่สุดท้ายคราวนี้แล้วลูกปิงปองกับลูกเทนนิสหลังจากที่พวกเราเห็นผลของ2ลูกนั้นมาแล้วคราวนี้คิดว่าลูกปิงปองกับลูกเทนนิสลูกไหนจะถึงพื้นก่อนกัน
ลูกเทนนิส
เทนนิสใช่ไหมมา เอาแล้วนะ1 2 3
ลูกเทนนิสลูกเทนนิส
เห็นแล้วนะโอเค เอาละครับเราจะเห็นได้จากการทดลองง่ายๆเมื่อสักครู่ว่าสิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดเลยอันไหนสรุปแล้วตกถึงพื้นหลังสุดเลย
อันนี้
ใช่ลูกขนไก่ของเรานี่เองนะครับส่วนไอ้เจ้าลูกปิงปองกับลูกเทนนิสถือว่าใกล้เคียงกันถือว่าใกล้เคียงกัน
ทำไมปิงปองถึงตกก่อนเลยนะ
เพราะว่านี่แหละคือ จุด หลักของเราในวันนี้ที่เราอยากจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของแรงต้านอากาศ จะเห็นได้ว่าลักษณะของลูกปิงปองกับลูกเทนนิสเนี่ยในระยะการเคลื่อนที่ที่ไม่มากเนี่ยจะเห็นได้ว่าแรงต้านอากาศเนี่ยมีผลกับไอ้เจ้าลูกทั้งสองเนี่ยไม่มากเท่ากับนี่อาจารย์เอาวันนี้ลูกขนไก่ลักษณะเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่มันมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้น อากาศที่อยู่รอบๆนี่แหละมันมาต้านทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยทำให้เกิดขึ้นได้ยากขึ้น และนี่ก็คือสาเหตุที่เมื่อสักครู่พี่ครีมได้เกริ่นเอาไว้นิดนึงว่าสังเกตว่าเวลามันตีไปเนี่ยถ้าเป็นลักษณะของลูกขนไก่เนี่ยพอมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดปุ๊บมันก็จะตกลงมาแล้วเพราะว่าแรงต้านอากาศมันต้านซะจนสุดท้ายเนี่ยลูกขนไก่มันเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้แต่ในขณะที่ตอนที่พี่ครีมลองเป็นลูกปิงปองด้วยความที่แรงต้านอากาศมันมีไม่มากเท่าไหร่มันก็ไปเรื่อยๆเลยมันก็เลยโค้งออกไปเรื่อยๆและลักษณะการเคลื่อนที่ของลูกปิงปองก็จะคล้ายคลึงกับเวลาที่เราเหวี่ยงของหรือขว้างของไปนั่นเองเพราะด้วยความที่ถ้าเกิดของเนี่ยมันเป็นชิ้นที่มันค่อนข้างจะไม่ได้มีแรงต้านอากาศเยอะเนี่ยการเคลื่อนที่มันก็จะโค้งปกตินั่นเองครับ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบที่ไม่มีแรงต้านอากาศมากเนี่ยเรามีชื่อเฉพาะเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile แต่ไอ้เจ้าลักษณะเนี้ยเคยได้ยินนะ
ผมเคยได้ยิน projectile
แต่ว่าการเคลื่อนที่ของลูกแบดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบนั้นมันก็จะมีการเคลื่อนที่และมันก็จะเหมือนกับเฉื่อยๆลงแล้วมันก็ตกแปะลงมานั่นเอง
การเคลื่อนที่แบบ projectile เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยมีแนวการเคลื่อนที่เป็นแนวโค้ง ตัวอย่างเช่น การเคลื่อนที่ของลูกธนู รวมถึงการเคลื่อนที่ของลูกฟุตบอลที่ถูกเตะโด่ง
โอเคไหมเพราะฉะนั้นผลทั้งหมดของการเคลื่อนที่ที่พวกเราทุกคนสังเกตเห็นได้นั้นมาจากการที่มีแรงต้านอากาศนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสนุกๆให้พวกเราได้ทดลองกันอีกหนึ่งอันมันเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยครับ เอาละครับกิจกรรมสุดท้ายอันนี้ง่ายๆและคิดว่าเด็กๆหลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้เล่นแล้วแต่อันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงต้านอากาศล้วนๆเลยก็คืออาจารย์มี นี่ทหารพลาสติกอยู่
ทหารถือปืนแบบคุณโดยปกติ
ดีมากเลยแล้วอาจารย์ก็จะมีนี่อันนี้อาจารย์พยายามจะเอาตัวอย่างมาให้ทั่วเราทุกคนเห็นว่าเหมือนกับที่เวลาเขาดิ่งพระสุธาแล้วเขาต้องมีร่มชูชีพนั่นเอง ก็คือร่มชูชีพเนี่ยก็มาทำหน้าที่เป็นทำให้เกิดแรงต้านอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามีร่มชูชีพเนี่ยก็จะทำให้แรงต้านอากาศมันมากขึ้นและก็จะสามารถลดอัตราเร็วของการที่เขาตกลงพื้นได้
ก็เลยลงได้ smooth
ก็เลยสามารถลงได้อย่างราบรื่นนุ่มนวลมากขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะทำการทดลองง่ายๆอย่างนี้โดยเดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งทหารที่ไร้ร่มชูชีพกับที่มีร่มชูชีพแน่นอนสิ่งที่เราควรจะต้องสังเกตเห็นก็คือความแตกต่างของความเร็วที่เขาตกลงมาโอเคเดี๋ยวอาจารย์ทำเหมือนเดิม
อันนี้เร็วกว่า
แน่นอนทุกคนอันนี้เดาถูกแน่นอนเพราะเรามีประสบการณ์แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปีนขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทิ้ง2ทีมนี้ลงมาให้พวกเราดูกันเนาะโอเคมา เอาแล้วนะครับอันนี้เหมือนเดิมอาจารย์ทิ้งจากที่ระดับความสูงเดียวกันเนาะโอเคพวกเราพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ให้สัญญาณอาจารย์นิดนึง
1 2 3
โอเค
อันนี้ตกก่อนอันนี้ลงวะ
นี่ อันนั้นกระจาย เอาละครับและนั่นก็คือผลของการที่เรามีแรงต้านอากาศรอบๆวัตถุต่างๆที่มีการเคลื่อนที่เนาะทำให้การเคลื่อนที่มีลักษณะที่แตกต่างกันได้แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นลักษณะที่แตกต่างชัดเจนมากเลยกับกีฬาแบดมินตัน แล้วเราก็ได้พี่ครีมมาช่วยโชว์วิถีการเคลื่อนที่ของลูกขนไก่ที่แตกต่างไปจากวิถีของลูกปิงปองนะแล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าผลของแรงต้านอากาศเนี่ยทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือมันเคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเองนะเพราะชื่อก็บอกแล้วเป็นแรงต้านอากาศและเนี่ยก็เป็นการประยุกต์ใช้ที่เราเห็นในร่มชูชีพและถ้าเกิดเราสังเกตเวลาเขามีพวกอาจจะเป็นเครื่องบินที่วิ่งเร็วมากๆแล้วมันต้องหยุดน่ะหรือว่าจะเป็นยานอวกาศที่เวลาเขาลง landing แล้วเขาต้องการจะหยุดเร็วๆบางครั้งเขาก็มีการปล่อยร่มออกมาที่ด้านหลัง ก็คือเหมือนกันใช้หลักการของแรงต้านอากาศเหมือนกันเพื่อจะมาทำให้มันสามารถหยุดได้ไวขึ้น ก็คือใช้แรงต้านมาช่วยในการเบรกนั่นเองนะครับและนี่ก็คือฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังแรงต้านอากาศนั่นเองโอเคไหมพวกเราได้ความรู้ไหม
ได้ความรู้ครับ
โอเคนะเอาละครับและแน่นอนความรู้ของพวกเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีเรื่องราวสนุกๆให้ติดตามกันอีกในรายการ
ฟิสิกส์สนุก
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย